อ่าฝั่งนู้นมีเพลงไหมฝั่งนู้นมีเพลงไหม
อีกรอบอีกรอบ อีกรอบอีกรอบกาลิกลุ่มใหม่
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 ที่ว่าเก็บแรงมาเหยียบกระสอบ สาบานว่าไม่เหนื่อยอ่ะไม่เหนื่อยมาช่วยฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้เหนื่อยมากเลยมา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  ผมชอบผู้นำฝั่งนั้นมาก ยืนอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นทุกคนทำงานชัดเจน ใช้ ใช้สายตาให้กำลังใจทุกคนจริง ดินหมดสงสารคนขุดดินฝั่งนี้ไม่ทันแล้วนะฮะ